แล้วมันมีอันนี้ด้วยอะไรวะสุ่มอะสุ่มของอะ
สุ่มตรงไหนเพื่อนเพื่อนเป็นไงสำหรับเกม Honkai Impact อะเพื่อน
ภาพสวยแล้วก็มีน้องๆที่แบบดู stream เราเงี้ยเราไปโหลดตามมันก็บอกว่าภาพสวยจริงเกมที่เราแบบเล่นอะไรเงี้ย
โหลดกันเยอะเลยนี่เป็น10 คนน่ะตอนนั้นน่ะเห็นมันถามอยู่ว่าแบบพี่ครับผม ID นี้ครับ add มาแล้วเราไม่ได้ตอบแต่กูชอบนะเว้ยเวลาแบบมัน combo กันน่ะเป็นเกม MMORPG ที่ดีที่สุดในโลกผมพูดเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเล่น MMORPG ที่ภาพสวยขนาดนี้มาก่อนผมไม่รู้จะอวยทำไมนะครับเพราะว่าแบบเราพูดความจริงมันเห็นเห็นตามตากันอยู่แล้วอะครับถูกไหมนนท์กดไปทีไรเจอแต่สาวนะครับเพราะว่าภาพมันสวยโอเคเพื่อนพร้อมยังวันนี้เราจะมาเล่นขอเล่นด่าน โคคอป3 คน พร้อมไหม
ยากสุดหรือเปล่านั้นนะของ monster โหดๆอะบอสโหดๆเลยอะได้ปะยากๆเลยอะอยากรู้แบบสถิติภาพของตัวละครและ item ของเราที่เราจัดมาไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ได้เลย
Let's go
โอเคพร้อมยัง
ขอยากสุดนะ
โหดมากเราจะต้องไต่ไปทีละด่านเพื่อนด่านแรกก็อาจจะแบบเรียกน้ำจิ้มก่อนเรียกแขกก่อนโอเคปะ
ถ้าด่านนี้แพ้ไม่ต้องโทษใครเพราะมึงไม่ยอม up skill
เฮ้ยมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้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 เพื่อนกูโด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 น อันนี้บอสอันนี้บอสตัวอะไรอ่ะ
ถอยมาดีถอยมาดีเราเป็นตัว carry ยืนนิ่งห่าง เออเหมือนกูจะโดน ขี่แล้วกัน
โอ้ตายอย่างง่ายอ่ะตายอย่างง่ายอ่ะ
โคตรเร็วอ่ะรู้ว่าเป็นเพราะเราเป็นเพราะกู up ไอ้นี่มาวะ up ulti อ่ะเอ้ย up skill อ่ะ
โอ้กูโดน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 
หลบหลบมี skill หลบอยู่อ่ะปุ่ม K อ่ะ flicker โยกอ่ะ flicker โยกอ่ะ
เอเท่เอาอ่ะ
บึ้ม ผ่าอุ้ย skill โคตรแรงอ่ะแป๊บเดียวจบกูดูทรงแล้วเนี่ย ulti มาแล้วจ้า
โอ้
เหี้ยเอฟเฟกต์โคตรเวอร์อ่ะ
ว้าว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 
เอฟเฟกต์เวอร์จัด
สำหรับแบบ ว่าแบบสายแบบชอบแบบเอฟเฟกต์อลังการอะไรเงี้ยสาวๆชอบ แต่โล่แตกอะดูดิ
มึงถอยห่างก็ได้เพื่อนมึงเป็นตัวยิงอ่ะ
เอ้า จบแล้วเหรอ
อะไรแต่มันเร็วมันง่ายกว่ารอบที่แล้ววะ
因果の上に立っている私にとっては
ได้เพื่อน รอกูแป๊บหนึ่ง
たやすいこと。
ตอนน่าจะมีประสบการณ์ในการลบทำให้ตาแล้วเราจบได้ไวเพราะฉะนั้นตาหน้าข้าพเจ้าขอโทษ
กูฮะ ใช่ ใช่ นับถอยหลังอะไรเนี่ยนี่ไงมันจะพาเราไปต่อไปหรือเปล่าเนี่ยไปยังด่านต่อไปเนี่ยเห็นไหมเราตะลุยไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
นี่ไงรอนี่ไงไปยังอ่ะ
อ๋อ ใช่เหรอ
ตัวละครซ้ำเอ้ยต้องเปลี่ยนตัวละคร ไม่คือตอนนี้มันจับให้เราเล่นตัวไอ้นี่กันไง
一杯
命は
私は安くないぞ。
โอ้ยเชี่ยตัวนี้เท่จังวะชอบว่ะ
だが
任務は失敗。カルドでもフェリス。私を
私は闇に落ち、
เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้เท่เชี่ยโคตรเท่อะ
雷のあなたの力になる。
เชี่ยโคตรเท่อะ เชี่ย feel ซามูไรจัด Let's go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 
พร้อมพร้อม พร้อม พร้อมเพื่อนพร้อมพร้อม
เชื่อตัวนี้โคตรเท่อะเชื่อตัวกูโคตรเท่อะเชื่อจัด
ขอยมมาทูต
โอ้ยกูหาตัวเองไม่เจอ
อุ้ยกูตายกูตาย เฮ้ยทำไมแรงจังวะ ไอ้มีฮิวไหมมีฮิวไหม
หิวแล้วหิวแล้วหิวให้แล้วหิวให้แล้ว
โอ้อันติโคตรเท่ของกูอ่ะอู้ดูดิดูดิ เชี่ยอันติอย่างเท่อะ
ไอ้เจ้าตัวกูแม่งเร็วจัดจนมองไม่ออกเลยตัวไหนตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
อันติกูมีเมือกปลาหมึก
เฮ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
สองวิ หิวแล้วหิวอยู่หิวอยู่โอ้หิวแม่งก็ไม่เต็ม มาติดเลยแล้วกัน เย่เรียกมังกรมาว่ะ เฮ้ยกูแปลงร่างเป็นมังกรเลย กูแปลงร่างเป็นมังกร
เฮ้ยไปไหนไปไหนไอ้รอยเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแปลงร่างเป็นมังกรไอ้สัสโคตรเกรียนอ่ะตัวเนี้ย
โอ้ยเออกูตายกูตาย
กูแบกเองกูแบกเองกูไหว
เฮ้ยกูคืนชีพมาละกูคืนชีพมาละ เอ้าจบพอดี
思った通り。
เช
เย่้กูบอกวะเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้สัสกูอุตส่าห์แปลงร่างเป็นมังกร
สวยสวย สวยสวย สวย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 เกือบไม่ผ่านเกือบไม่ผ่านกูเจอตัวโหดแล้วเพื่อน
王者の名のもとに。
อาวุธโหดสัตว์รัสเซียตัวนี้บอกเลยหวังพึ่งได้
Let's go
ทีมไม่อะไรเลยทีมโอ้
กูยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่ชิวมากชิวมาก
โอเคโอเค
จะตายบอกดีให้จะตายบอกดีให้
แนวหน้าเองเพื่อน กูแนวหน้ากูแนวหน้าจะตาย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  โอ้สรุปกูตัวดาบคนเดียวเย่
อันติวิวตัวธนูอ่ะ เอฟเฟกต์อลังอีกแล้ว
อันติอันติอันติ โอ้ไอ้เหี้ยดาบโลกาโคตรเท่
จะตายบอกจะตายบอกดีไหมจะตายบอก
แตง
เอาเลี้ยงเองได้ด้วย
เฮ้ยกูจะตาย
หิวแล้ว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 
ไอ้เพื่อน
กดหิวดีกดหิวดีตัว L ตัว L
หมดแล้ว โอ้
อันติ ปิ้ว
สวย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 
อุ้ยมันมียากกว่านี้ปะวะหรือว่าตัวเรามันเก่งเกินวะ
ตัวเรามันเก่งเกิน
これが私の実力です。
เอ้ากู MVP
โอ้เฮียฟุกจัดระบบน่าจะผิดพลาดนิดหน่อย
ปืน6 ดาวก็มีครับ
กูเจอละตัวที่กูจะเล่นกูเจอละมาตัวนี้ตึง
ไปครับผม
สวยตัวกูเท่สุดรอบนี้
เอฟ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  ยิงไกลยิงไกลกูยิงฟรีเพื่อนกูยิงฟรี
หมุนยิงนี่อ่ะ
เฮ้ยกูโดนแข็งกูโดนแข็ง อันติ ว้า เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโว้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 
หมุนยิงเหี้ยโคตรเกรียนเลยตอนนั้น
ไอ้เหี้ยเพื่อนพี่ไอ้ผู้เล่นทางบ้านตาย เราเหลือ2 คน
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยชุบนี้ชุบนี้อันติ โอ้ปืนโคตรใหญ่
กูชุบยังไงวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ปิ้วโอ้ยยังกูยิงบอลกันเกียร์มึงดูดิโคตรเบอร์อ่ะ เฮ้ยบอสมันจะตายอยู่แล้วเพื่อนกูติแล้วกูติแล้วรอบนี้กู MVP มาดิ
ตาย กระสุนดาวตกกระสุนดาวตกกระสุนดาวตก
มาเถอะว่ะ ตายตายสัตว์ตายปะ
อู้ไอ้เฮ้ย
ไอ้เต่าบอสมันจะตายแล้ว
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ โอ้กูหลบไม่ได้กูหลบไม่ได้
โอ้แข็ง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 
กูหลบไม่ได้ แข่งอีกแล้ว โอ้
มันจะตายแล้วมันจะตายนิดเดียวกูเองกูเก็บเองสวย
โอ้ยเลือดกูเหลือมึงดูเลือดกู
หลบไว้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 นิ่ง
หลบอยู่กูจุกจุกโอ้กูตายไอ้เหี้ย
นิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะ
ดูจะจีบ มาใหม่มาใหม่
โอ้ยโดนแข่งรัวๆเลย ฮะ
โอ้ ตายมันตายแล้ว
สวยสวยเอาเริ่มมึงเต็มแน่วะ
มา
ก็หิวดีกว่าไอ้เหี้ยกลัวตาย
เกมอะไรครับ Honkai Impact 3 นะครับ เกม MMORPG เล่นได้ทั้งคอม iOS และก็ Android นะครับผมอยากรู้อะไรสังเกตที่ใต้คอมเมนต์เลยครับผมว่าเล่นยังไง
ไม่เทแล้วก็ไม่เลือกเลยไม่เทกูไม่เลือก
โอ้ยเริ่มบอสตัวนี้ตึงมาเพื่อน
กูมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ยออกออกออกโดดโดดโดด โดดออกโดดออกโดดออกคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตายเลย
ดีนะกูโดดออกไอ้พวกโง่
อุ้ย
ไม่โดดออกล่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรง เหี้ยบอสตัวนี้มันโหดจังวะโอ้บอสโคตรโหดอ่ะคนดู
ตัวกูอยู่ไหนอยู่วะเนี่ยเห็นแล้วกำลังเตะอยู่ จนมุมจัดกูไล่เตะกูไล่เตะยับกูไล่เตะยับ
จะตายแล้วเพื่อน
กูก็จะตายเหมือนกันแลกไปเลยด้านมาเลย สวยโหโคตรอึดอ่ะเอาไปเข้าสู่ด่านที่6แล้วใช่ไหม
ผู้เล่นทางบ้านไปไหนเพื่อน
ตัวมึงติ้งต้องอย่างว่าตัวอะไรวะ
มา
ใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมไปโหลดนะครับชื่อเกมว่า Honkai Impact 3 ครับผม
กระสุนดาวตก
เกมเล่นเพลินๆนะครับเกมเล่นง่ายๆชิวๆนะครับ monster ไปเรื่อยๆแนว MMORPG เก็บเลเวล หา item up skill
ภาพสวยอลังการเอฟเฟกต์ดี
บึ้ม
ไปครับผม
สวยจัดอะ มันจะกินใส่กู ยับเปี้ยง กัดอยู่ อยู่ไปแล้วกัน ดอกละ2,700เออตายต้องออกต้องออกต้องออก ต้อง flicker โยก flicker โยก
โอ้ตายแล้ว
no ไม่ flicker โยกวะเคลียร์
โยกแล้ว อืม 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 อืม
ชาร์จพลังเงือบ ต้ม ตายแล้วตายแล้ว ท้ายเกมไม่งโคตรอึดอ่ะ
มันยื้อไว้มันยื้อไว้มันยื้อชีวิต
โอ้โห
ไหว
โกงจัดตัวละครนั่งอยู่ เสื้อสีฟ้าโคตรสมไอสัตว์สมจิตกูนั่งอยู่ไม่ใช่ตัวละครในนรก
Honkai Impact นะครับผมเกมนี้นะครับเล่นได้ทั้ง PC และอะไรต่อเพื่อน
โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับก็สามารถโหลดได้ทุกรุ่น
วันนี้ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Honkai Impact นะครับผม
ใช่ครับสวัสดีบ๊ายบายครับอย่าลืมไปโหลดมาด้วยนะ